สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติม Channel นะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะเรามาซื้อของนะคะ เรามาซื้อของใช้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากของใช้นานของใช้หมดนะคะ ก็เลยมาซื้อของใช้เนาะก็นี่นะคะพวกแพมเพิร์สแล้วก็พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ พวกของใช้อะไรต่างๆเนาะก็คือ นี่อยากจะบอกว่าแล้วก็นมนะคะ นมอัลมอนด์นะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า นมเนี้ย มาจากประเทศ ประเทศอะไรไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันอร่อยมากนะก็คือนันทานตั้งแต่ตอนที่ว่ามันออกมาแรกๆนะคะตอนที่ว่ามันออกผลิตภัณฑ์มาแรกๆเนาะนันก็คือทานนมนี้นะมาตลอดนะคะ เพราะว่าเป็น ตอนนั้นท้องเจ๊ไอติมอะก็คือนั้นก็จะชอบซื้อไปทานเนาะแต่ว่านั้นซื้อไปทานเป็นกล่องเล็กนะคะ เพราะว่า กล่องเล็กมันทานง่ายมันสะดวกเนาะไม่ต้องเทใส่แก้วนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้เราซื้อไปไว้ที่บ้านนะคะ เราก็เลยซื้อเป็นกล่องใหญ่มานะคะ กล่องนี้ก็107 บาทนะคะ ทุกคนก็ อร่อยมากค่ะ ทุกคนลองไปตำกันดูนะคะ เป็นรสอัลมอนด์นะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ นันซื้อ นี่ค่ะอะโวคาโดนะคะ สองลูกนี้50 บาทนะคะ ทุกคนก็มีลูกหนึ่งที่สุกแล้วนะแล้วก็ลูกหนึ่งที่ยังไม่สุกนะเอาไปบ่มไว้เดี๋ยวก็สุกนะคะเพราะว่าอะโวคาโดก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะแล้วนันก็คือบ้านนันก็คือทานตลอดนะคะเขาก็เจติมก็จะชอบอะโวคาโดมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือก็ตอนท้องอ่ะนันท้องใช่ไหมก็คือนันก็จะชอบทานพวกอะโวคาโดแล้วก็ปลาแซลมอน ก็นมอัลมอนด์อะไรที่ว่ามันมีประโยชน์นะคะนั้นก็เลยซื้อทานหมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนท้องเนาะเพราะว่าพอเจ๊ติมออกมาใช่ไหมคือเด็กบางคนอะอย่าว่าแต่เด็กเลยทุกคนผู้ใหญ่บางคนอะยังกินอะโวคาโดไม่เป็นนะก็คือ มันจะได้กลิ่นคาวใช่ไหมตอนแรกๆคือตอนนั้นเริ่มกินอะนั้นก็ว่าไม่ได้กลิ่นคาวนะแต่ว่าอะโวคาโดอะมันมีหลายสายพันธุ์ไงทุกคนก็คือมี เปลือกแข็งเปลือกบางนะคะ มันก็มีละตามหลายสายพันธุ์แล้วรสชาติมันก็จะตามนั้นนะคะ ทุกคนก็คือนั่นก็คือกินมาตลอดนะคะ แล้วก็ให้ลูกกินนะเพราะว่าอะโวคาโดมีไขมันดีนะคะ ทุกคนก็คือกินแล้วมีประโยชน์นะคะ ก็ตอนนี้เจติมก็คือชอบนะคะเพราะว่าถ้านันมาทีไรเนาะก็คือถ้ามันมีอยู่ในสต็อกเนาะนันก็จะ เก็บมา นันก็จะสั่งมานะทุกคน แต่ถ้ากรณีที่ว่าตอนเนี้ยเหมือนกับนันมาโลตัสใช่ไหมแล้วมันมีใช่ไหมนันก็เลยซื้อมาเลยนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปสั่งเนาะเพราะว่าเราสั่งตามเพจอะ นันเคยสั่งมาแล้วแล้วเราได้ของช้าไงทุกคนมันก็เสียนะคะ ก็เลย เลิกที่จะสั่งเนาะเมื่อก่อนก็คือเคยคิดที่จะสั่งอยู่นะ อันนี้ก็เลยไปซื้อมานะคะ แล้วก็ซื้ออันนี้มานะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือทอดมันนะคะ ทอดมัน ก็บ้านเรากินดีนะคะ ทุกคน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ซื้อพวกของใช้ต่างๆ นี่แหละค่ะ ทุกคนก็ ตอนนี้เจน้อยก็คือนอนหลับอยู่นะคะ ดู <laughs> ตอนนี้เรามารอพ่ออยู่หน้าธนาคารนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ อยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยนะคะ ทุกคนก็รอพ่อไปกดตังค่าวัวอยู่เนาะประมาณกี่แสนไม่รู้200,000มั้งอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ก็ตอนนี้รอพ่อนะเพราะว่าเนื่องจากหน้าธนาคารคนเยอะมาก แล้วก็คือมันเป็นช่วงโควิดไงทุกคนเขาก็ให้นั่งห่างกันใช่ไหมเขาก็จำกัดนะคะว่า คิวไหนได้เข้าไปเหมือนกับ10คิวแรกเข้าไป ทำการในธนาคารก่อนนะเพราะว่าพ่อนั้นก็คือเสี่ยเน้กนะคะ มีบัตร ATM อยู่เนาะทุกคนแต่ว่ายังไงอะก็เหมือนกับเวลาเรากดตังค์เยอะอะหลายๆแสนเนาะเราก็ กดกับบัตรไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเข้าไปเบิกในธนาคารนะคะ ตอนนี้ก็รออยู่นะเพราะว่าเราก็ซื้อของอะไรเสร็จเราหมดไป 3,000 บาทนะคะ ทุกคนก็คือ ไม่มีตังค์ใช้ <laughs> งานก็ไม่มีนะคะ ทุกคนว่า เสี่ยเนกว่า ไปทำบัตรเครดิตดีไหมนะก็เลยว่าทำบัตรเครดิตมันก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมป่ะทุกคนใช่ไหม เออทำบัตรเครดิตมันก็ต้องจ่ายอะ แต่ว่าเราจะทำผ่านไงเพราะว่าเราไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะนางก็ไม่รู้เนาะว่า กรณีนี้ที่จะทำผ่านไหมเราไม่น่าจะผ่านมั้ง ก็คือดิอ้อ เราก็นั้นว่า ถ้าทำแบบนั้นอ่ะ ไปเบิกบัตรเครดิตมาใช่ไหมไปเปิดบัตรมาเนาะมันก็ต้องไปจ่ายเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตลาดวัวควายจะเปิดสักทีนะเพราะว่าวัวควายก็เป็นโรคนะคะ แล้วก็ อย่างที่มันกระทบกับเรามากที่เราทำอาชีพเดียวใช่ไหมที่เราขายวัวขายควายอาชีพนี้อาชีพเดียวเนาะเพราะว่าแล้วพอเขาปิดปุ๊บมันกับเขาแบบตัดหัวตัดหางเราไปเลยอะทุกคนแล้วคือเราทำอาชีพเดียวเราไม่ได้มีสองสามอาชีพอะแล้วยังไงอะแล้วรายได้ของเราอะมันก็จะมันกับ รายได้มันก็หดตัวทุกคนแล้วคือรายจ่ายมันก็มีออกทุกวันใช้กินใช้กินใช้อยู่ทุกวันเนี่ย อย่างดูนะคะเนี่ยแพมเพิร์ส เดี๋ยวให้ดูแพมเพิร์ส แพงมาก เนี่ย ห่อเล็กแค่เนี้ย ทุกคนคิดดูว่าเท่าไหร่600 บาทนะคะ ก็นันจะให้ลูกใช้เป็น ออร์แกนิกเนาะเพราะว่านันก็ให้ เขาใช้มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ก็ส่วนมากของใช้เขาก็จะเป็นพวกออร์แกนิกนะคะ ไม่ว่าจะแพมเพิร์สไม่ว่าจะแป้งไม่ว่าจะ โลชั่นครีมอาบน้ำนั้นก็จะเลือกเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันอ่อนโยนต่อผิวเด็กเนาะมันก็เลยแพงนะคะอันนี้ก็ซื้อมาสองห่อนะคะสองห่อก็ตกไปพันกว่าแล้วอ่ะทุกคนก็ ของใช้มันก็ขึ้นรายจ่ายมันก็มีอยู่ทุกวันอะแล้วคือรายได้เราอะมันไม่มีเข้าบ้านเลยไงพูดถึงก็ลืมจ่ายค่าไฟอีกแล้วค่าไฟอยู่ที่บ้านนะคะ นั่นแหละ แล้วแบบเหมือนกับเขาตัดหัวตัดหางเราเลยอะเราก็ไม่มีรายได้เข้านะว่าเราทำแค่อาชีพเดียวมันกระทบกับเรามากเลยนะ <laughs> ก็อยากให้เขาเปิดตลาดเร็วๆเนาะเพราะว่าเราหาซื้อวัวควายได้ แต่เราไม่มีที่ส่งออกอะทุกคนเราไม่มีที่ขายอะแล้วแบบซื้อมามันก็ติดอยู่กับคอกใช่ไหมเงินเรามันก็อยู่แค่ในส่วนนั้นเนาะก็คือ ตอนนี้ก็กำลังนั่งคิดอยู่กับผัวนะคะ ว่าจะเอาอะไรไปขายดีนะคะทุกคน <laughs> อีกหนึ่งก็คงจะเอามอไซค์ไปขาย เอาทองไปขาย เอาวัวไปขายให้หมดเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาซื้อหัวอาหารกันอยู่นะคะ ทุกคนก็ อันนี้เรารออยู่ในรถนะ ก็คือใดๆก็คือคนอดตายได้ค่ะ แต่วัวอดไม่ได้นะคะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็มาซื้อหัวอาหารให้วัวอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้พ่อก็เบิกตังค์เสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับนะคะ ก็ว่าจะให้พ่อ ขับไปเอามอไซค์ที่บ้านเจนันนะคะ มาให้เจไอติมนะคะตอนนี้เจน้อยก็หลับอยู่นะคะ ทุกคนดู หลับก็ต้องคาสเมลนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ทุกคนเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมด้วยนะคะ ก็ดูช่องใหญ่เสร็จแล้วก็อย่าลืมดูช่องเล็กของเราด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย